ที่ ยี่สิบสอง ครับ มาดูต่อ หากให้ความร้อนความร้อน สิบ กิโลวัตต์ ตัวแปร ต้องพูดก่อนด้วยกำลัง
กิโลวัตต์
ตัวแปร
เอ่อ P
P ถูกต้องครับ งั้นพี่ list ก่อน P เท่า สิบ กิโลวัตต์ หรือใครจะแทนค่าก่อนก็ได้ เป็นกิโลก็คือเท่าไหร่ พี่จิวไปดูต่อ แต่แต่ดูโจทย์ดู choice นะคำตอบก็เป็นกิโลจูล แสดงว่า K เหมือนกัน งั้นพี่ไม่แปลงก็ได้นะ กับสารชนิดหนึ่งเริ่มต้นอยู่ในสภาวะของแข็ง เริ่มจากของแข็งก่อนนะ ในระบบปิด ระบบปิดแปลว่าอะไร แปลว่าไม่มีอากาศมาเกี่ยวข้อง ไม่ได้อยู่กลางแจ้ง อาจจะอยู่ในห้องอย่างเงี้ย ห้องของเราก็คืออย่างเงี้ยเขาเรียกระบบปิดนะครับ แล้วยังไงต่อ ที่มีฉนวนอย่างดี เพราะว่าสารมีอุณหภูมิดังรูป ความร้อนแฝงเขาถามหาความร้อนแฝง ความร้อนแฝงคืออะไรนะ คือการเปลี่ยนอุณหภูมิหรือเปลี่ยนสถานะ
เปลี่ยนอุณหภูมิ
กลับไปดูข้อเมื่อกี้ก่อนนะนี้ก่อนก็ได้ เมื่อกี้มันมีความร้อนแฝงกับความจุจำเพาะ ความร้อนจำเพาะคำว่าความร้อนแฝงคือเปลี่ยน
สถานะ
สถานะ โจทย์เขาย้ำตั้งแต่ตรงนี้แล้วเนี่ย การเปลี่ยนสถานะจากอะไร ของแข็งไปของเหลว แสดงว่าเขาถามหา L คือเท่าใด L คือเท่าใด โอเคครับ แสดงว่าน้องๆทำไมก่อน ก็คือหาช่วงไหนที่เปลี่ยนสถานะ น้องๆก็นึกจากกราฟนะ ใครที่เอามาหมดนี่มันโดนหลอกนะครับ นักเรียน เอ้ย น้องๆระวังด้วยนะ เริ่มจากตอนแรกก่อนคืออะไร น้องๆนึกภาพก่อน อันนี้เขาเรียกว่าของแข็ง อันนี้คือข้างบนเป็นอุณหภูมิ และข้างล่างเป็นเวลาใช่ไหม นึกภาพตาม ของแข็ง ตอนแรกเวลาเราเริ่มจากไอ้ที่เป็นความร้อนอะ
อืม
ในเรื่องความร้อนเราจะได้ว่าอะไร ที่อุณหภูมิเท่าไหร่อยู่ตอนนี้ ของแข็งเท่าไหร่นะ ลบยี่สิบองศาปะ ต่อไปเราเปลี่ยน เวลาเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนอะไรก่อน เปลี่ยนสถานะหรือเปลี่ยนของเหลว เอ้ย เปลี่ยนอุณหภูมิก่อน
อุณหภูมิ
ต้องไปที่อุณหภูมิก่อนที่ของแข็งที่ศูนย์องศาปะ ของแข็งที่ศูนย์องศาก่อน ซึ่งอันนี้ อ่ะ ปรากฏว่าอันนี้มันไม่ได้เปลี่ยนที่ที่ศูนย์องศา มันเปลี่ยนที่เท่าไหร่ ลบสิบก่อน แสดงว่าตรงนี้นะ ที่เขาช่วงมาเปลี่ยนเป็นลบสิบงั้นพี่ต้องเขียนเป็นลบสิบแทน ปกติทั่วไปจะเป็นศูนย์เนาะ อ่ะ แต่นี้เราต้องทำตามกราฟ แล้วไงต่อ น้องๆสังเกตดู เอ้า พี่จิว แล้วช่วงแรก อันนี้คือช่วงที่เปลี่ยนนี่หว่า อุณหภูมิ ถัดมาอะไรวะ อุณหภูมิเปลี่ยนปะ อุณหภูมิอยู่เฉย อยู่เฉยนี่แปลว่าอะไร ถ้าอุณหภูมิอยู่เฉยแสดงว่าเปลี่ยนสถานะตรงช่วงนี้ครับ ถ้าอุณหภูมิไม่ขยับคือการเปลี่ยนสถานะ แสดงว่าพี่ก็เลยได้ว่าช่วงศูนย์วิ อันนี้วิปะอ๋อศูนย์มิลจนถึงห้ามิลครับ อันนี้ห้ามิลนะ ต่อไปถัดจากห้ามิลไปไหนนะสิบมิล ตรงนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนสถานะนะครับ อันนี้พี่เปลี่ยนเขียนว่าเปลี่ยน T อันนี้เปลี่ยนสถานะ โอเคครับ สิ่งที่พี่ได้สถานะของพี่คืออะไร แข็งไปไหน โจทย์เขาให้ถามไปเหลวปะ แข็งไปเหลว โอเค
เออหมดเลยเหรอ
อ่ะรอ
หมดเป็นหมดแล้ว
อันนี้พี่ถามเพิ่มเติมนะ อ่ะ เดี๋ยวรอตอบ แสดงว่ามันก็จะไปเรื่อยๆ แปลว่าให้ความร้อนเนาะ อ่ะ ไม่จำเป็นบางทีไม่จำเป็นว่าต้องเป็นน้ำเดือดที่ร้อยองศาหรืออะไรก็ได้นะอยู่ที่ว่าตัวโจทย์เป็นอะไรนะครับ อ่ะอันนี้พี่ถามต่อนะตอนนี้เราได้แล้วช่วง state ของเราคือไอ้ตรงเปลี่ยนสถานะที่โจทย์ถามหาคือตรงนี้แหละ บริเวณที่เป็นพื้นที่ ช่องที่สองพี่แรงเอาไว้ก่อน คือตรงนี้ โอเคนะครับ เสร็จละต่อครับถัดมาหลังจากนั้นน้องๆจะได้ว่าอะไรพี่เดี๋ยวพี่ไอตัวลูกศรตรงนี้นะตรงนี้เขาเรียกอะไรอุณหภูมิเปลี่ยนปะ เปลี่ยนจากไหนลบสิบไปไปไหนยี่สิบแสดงว่าตรงนี้คือ เปลี่ยนที ตรงช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยบอกว่าเปลี่ยนที จากอะไรนะเหลวปะ เหลวที่อันนี้เมื่อกี้คือเท่าไหร่นะเหลวที่ลบสิบองศาตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไร จากลบสิบกลายเป็น อันนี้ยี่สิบนาทีก็คือเท่าไหร่ยี่สิบองศาโอเคครับอันนี้เปลี่ยนทีนะ หลังจากนั้นพอเปลี่ยนทีเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อมันก็จะเป็น pattern เดิมแปลว่าอะไรมันให้ I ปะ อ่ะแสดงว่าตรงนี้พี่ก็เลยบอกว่าเปลี่ยน สถานะต่อ ตรงนี้ความเอ่ออุณหภูมิคงที่แสดงว่าเปลี่ยนสถานะสถานะจากไหน ก็เหลวไป แก๊สเปล่าไม่รู้โอเคงั้นเราก็เขียนก่อน เหมือนเดิมครับ ตรงนี้เป็นแก๊สที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบ องศาเหมือนเดิม พี่เขียนว่าเหลวเป็นแก๊ส หลังจากนั้นแล้วไงต่อพี่อันนี้ก็กลายเป็น เปลี่ยนที ถ้าเปลี่ยนอุณหภูมิได้เป็นอ่ะก็เหมือนเดิมอันนี้ก็เปลี่ยนทีอีกอ่ะอันนี้พี่โชว์ให้ดูเฉยๆนะเทียบให้ดูว่าถ้าสมมติโจทย์แม่งถามส่วนอื่นนะจะได้เข้าใจได้ว่าอ๋อแผนภาพมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับต่อมาได้เป็นจาก อันนี้คือของแก๊สละก็คือจากไหนนะ จากวินาทีที่ยี่สิบห้าป่ะ ไปเท่าไหร่สามสิบ จากไหนไปไหนนะก็คือจากยี่สิบองศาไปเป็น ห้าสิบ องศา โอเคครับ แล้วก็เปลี่ยน L อีกทีหนึ่งก็คือคงที่ละจบเนี่ยกระบวนการทั้งหมด นะครับพอกลับไปต่อเท่าไหร่ก็พี่ไม่เขียนต่อละ จบแค่นี้นะครับแต่เราจริงๆเราตอบได้ในช่วงแรกแล้วล่ะแต่นี้พี่เขียนแผนภาพให้ดู โอเคเรียบร้อยนะต่อมา พูดต่อครับ ถัดมาพี่เมื่อกี้เราได้ช่วงนี้โจทย์ถามหาเลยนะ โจทย์ถามหา L โอเคเราได้ว่าอะไร เหมือนเดิม P กำลังคืออะไรนะ W ส่วน T ค่อยๆเขียนก่อน W ส่วน T เรามีเวลาโจทย์ให้มาแล้วเขาให้กำลังมา W ของเราคือกำลังก็คืออะไรนะ Delta Q ป่ะคือ Delta Q Delta Q ของเราคือในที่นี้โจทย์ถามหาความร้อนแฝงก็คืออะไร เอ็ม แอล เพราะฉะนั้นพี่ได้เป็น เอา พี ที เท่ากับ M คูณ L อ่ะพี่อยากค้างอย่างนี้เนาะพี่เขียนอย่างนี้เลย โอเค แต่ว่าตัวโจทย์แป๊บนึงนะพี่ขอย้อนก่อน โจทย์ถามหาหน่วยเป็นอะไรนะ ความร้อนแฝงของการเปลี่ยนรูปแบบ แสดงว่าเขาถามหาพลังงาน แต่พี่ทำอย่างนี้ แสดงว่านี้เดี๋ยวพี่ขอย้อนกลับเป็น delta Q แทน ไม่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ เอ็ม แอล ไม่ต้องใช้ เอ็ม แอล เพราะโจทย์ถามหาหน่วยเป็นจูลนะครับ งั้นพี่ก็ใช้เป็น delta Q แทน ก็จบเลย จบของพี่คือ P คือเท่าไหร่นะ สิบคูณ K กิโลวัตต์นะครับ ที่ระยะเวลาคือเท่าไหร่ ระยะเวลาน้องๆดูก่อน ระยะเวลาดูดูก่อนว่าอันนี้เป็นเท่าไหร่ กี่วิ ห้าวิป่ะ ช่วง เอ้ย ห้านาทีป่ะ เราถามแค่ช่วงนี้ คือช่วงที่ไหนนะ จากของแข็งเปลี่ยนเป็นของเหลว เพราะฉะนั้นได้ว่า ห้า นาที งั้นพี่ก็เขียนเลยว่า ห้า คูณกับนาทีของเราก็คือ หกสิบ เพื่อแปลงเป็นวินาทีก่อนนะครับ แล้วก็คูณเลขต่อ ก็เลยได้ว่า delta Q เท่ากับเท่าไหร่ครับ คิดเลขออกมา ได้เป็น
สามพัน
ห้าสิบคูณหก สามร้อย สามพัน สามพันหน่วยเป็น K จูล ไม่ต้องไม่กิโลไม่เปลี่ยนเพราะว่าโจทย์เขาเป็นกิโลแล้ว จบเรียบร้อยครับ ก็เลยตอบข้อ สี่ นั่นเอง
อืม